สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับ KruKAN อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังเรียนหน่วยของเล่นของใช้กันอยู่นะคะ วันนี้ KruKAN ก็มีคำคล้องจองเกี่ยวกับของเล่นของใช้มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะ คำคล้องจองของเล่นของใช้ ของเล่นของใช้ อย่าให้เกะกะ อย่าได้ลดละ มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว มาช่วยคุณครู เก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง นี่ก็คือคำคล้องจองของเล่นของใช้ค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆท่องตาม KruKAN นะคะ พร้อมแล้วเริ่มกันเลย ของเล่นของใช้ อย่าให้เกะกะ อย่าได้ลดละ มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว มาช่วยคุณครู เก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไป KruKAN ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ ให้เด็กๆลองฟังและคิดตามนะคะ เด็กๆชอบเล่นของเล่น มันน่าสนุกนะ เมื่อเราเล่นของเล่น แต่พอเล่นเสร็จแล้ว หรือถึงเวลาที่ต้องออกไปทำอย่างอื่น เธอจัดการกับของเล่นหรือของใช้ของเธอยังไงนะ ถ้าเธอปล่อยไว้อย่างนั้น เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็กลับมาเล่นใหม่ เรามาดูกันสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เก็บของให้เรียบร้อย ใครบางคนก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุและบาดเจ็บได้ และบางทีเธออาจจะหามันไม่เจออีกต่อไป หรือไม่ก็ลืมมันไว้ที่ไหนสักแห่งที่เธอเองก็จำไม่ได้ ดังนั้นเด็กๆจึงควรเก็บของให้เรียบร้อยเมื่อเล่นเสร็จแล้ว เธอจะได้หาของเจอและปลอดภัยต่อตัวเองด้วย และบ้านของเธอก็จะดูเรียบร้อยน่าอยู่อีกด้วย ลองดูภาพสองภาพนี้สิ แล้วบอกฉันหน่อยว่าเธอชอบแบบไหนและเพราะอะไร แล้วสองภาพนี้ล่ะ เธอคิดว่าแบบไหนที่เขาเรียกว่าเก็บเรียบร้อย นอกจากเก็บของของตัวเองแล้ว เด็กๆก็ต้องไม่ลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะจ๊ะ ทั้งของเล่นและของใช้ ต่างก็มีความสำคัญกับชีวิตเรามากมายนะคะ ทั้งให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน และสร้างประโยชน์ให้กับเรามากมาย เมื่อเด็กๆเล่นและใช้เสร็จแล้ว อย่าลืมเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยทุกครั้งนะคะ หวังว่าเด็กๆจะชอบคำคล้องจองและเรื่องที่ KruKAN เล่านะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว KruKAN ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย